นี่พี่ วันนี้คนเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ก็ต้องงั้นล่ะเราขยายแล้วนี่
นี่พี่เราจ้างคนเพิ่มดีไหมจะได้มีคนมาช่วยเราไง พี่มานับพี่ว่าไงบ้าง
ถ้ามีคนทำงานเพิ่มแล้วแกจะทำอะไรล่ะ
นี่พี่ผมก็จะเป็นคนคุมงานกันแล้วจะได้สั่งทุกคนเลย
นี่เลิกฝันได้แล้วมาทำงานเถอะนะ
บอกมาเลยพี่มานับจะให้ผมทำอะไร
เอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็ระวังด้วยเพราะว่าเงินมันเยอะมากระวังให้ดี เอานี่ไป
ไม่ต้องห่วงเลยพี่ ผมจัดการให้
ไปได้แล้ว ต้องการเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับ
ครับจะยืมเท่าไหร่
1,500 รูปี
1,500 ดอกเบี้ย 100นะครับ แล้วก็เซ็นนี้ด้วย แล้วก็จ่ายคืนเราในวันพรุ่งนี้นะโอเค
ได้ครับ
พ่อ งานโฮลีเป็นไงบ้าง เฮ้อ บ้านเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องฉลองโฮลีแล้วหรอมั้ง เราไม่รู้แล้วว่าเมื่อไหร่เรื่องมันจะจบสักที แล้วมันยังไงกันนะพ่อ นี่มานับถ้าแม่แกเนี่ยยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ พวกเราเนี่ยคงไม่มีความสุขแน่พ่อทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ต้องห่วงหรอกนะจะไม่ให้ห่วงได้ยังไงเล่าฮะมันเป็นโฮลีแรกหลังแกแต่งงานนะ แต่ว่าแกสองคนเนี่ยกลับไม่ได้อยู่กับเรา มันไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ปีนี้เนี่ยขนมที่แม่แกทำก็คงไม่หวานเหมือนก่อน พ่อผมบอกแล้วไงว่าผมจะจัดการเองแล้วมันต้องจบลง อีกอย่างนะ ผมจะซื้อทุกอย่างที่จำเป็น สำหรับงานโฮลีให้พ่อเอง แต่ว่าพ่ออย่าเพิ่งบอกแม่ล่ะเข้าใจไหม
นี่มันอะไรกันเนี่ยกำลังทอดอะไรอยู่นะฮะแค่มันฝรั่งจะทอดมันทั้งวันเลยหรือยังไงกันน่ะฮะแล้วบาทาทาวาดาล่ะฮะซาโมซ่าก็ไม่พอทำบ้าอะไรเนี่ยทำงานเป็นไหม นี่เรียกเข้ามาเรียกเข้ามามากินวาดาพับร้อนๆมันอร่อยและมันเผ็ด
ป้าวันพับเท่าไหร่ครับ
10 รูปีจ้ะ
10เลยเหรอ
ใช่ใช่
โหแพงจังเลย ร้านอื่นขายแค่7เองนะป้า
ถ้าร้านอื่นเขาขายแค่7 รูปีก็ไปซื้อร้านอื่นสิแล้วซื้อมาฝากฉันด้วยล่ะเข้าใจไหมไปเลยไป
อะไรกันเนี่ยไล่ลูกค้าได้ด้วย
ไปสิไป อันนี้เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนฉันล้อเล่นนะมา แหมฉันล้อเล่นนิดเดียวเองถ้าตลาดเขาขาย7ฉันจะขาย10ได้ยังไงกันล่ะถูกไหมล่ะฮะใส่เครื่องเพิ่มหรือเปล่า เอารสหวานนะ
ใช่ใส่รสหวานลงไปหน่อย
เอาเลยลองชิมสิจะได้ไม่ลืมนะ
อืมอ๋อ
อ่ะนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่จ่ายเงินฉันมาก่อนสิ
อืม
จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง ไม่อย่างนั้นนะฉันไม่ให้กินแน่นอน เอาเงินมาก่อนนะ
อืม
เออดีมากเลย
อืม
นี่สารชิปนั่นแม่มานาฟนี่
อ๋อใช่แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่นะ เธอมีปัญหาอะไรนะถึงต้องมาเปิดร้านตรงนี้เนี่ย
เธอมีลูกดีๆอย่างมานาฟทำไมถึงทำแบบนั้นได้เนี่ยฮะ
อืม
วาดาพาบวาดาพาบจ้า สดสดร้อนๆเลยเร่เข้ามาจ้า
ตวิตา ตวิตาทำอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ นี่มีของทอดมากมายเลยนะ นี่วาดาพาบนี่ขนมปังมีทุกอย่างเลย
ทำไมทำแบบนี้ฮะ ทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันเหรอ
ฉันทำเพื่ออะไรนะเหรอ ก็หาอะไรทำฆ่าเวลาไง
ฆ่าเวลาเหรอ
ใช่ ฟังนะ ฉันจะมาขี้เกียจไม่ได้โดยเด็ดขาด ตั้งแต่ที่มานับออกจากบ้านเราไป ฉันไม่มีอะไรจะทำเลย ฉันยอมรับว่าฉันอึดอัด ที่ต้องนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา ฉันเลยคิดว่า ถ้าฉันจะเลิกคิดถึงเขา ฉันก็ต้องหาอะไรทำ จะได้ทำงานทำเงินไม่ลำบากยังไงล่ะ ฉันก็เลยเลือกทำแบบนี้ ถ้าเจอเขาก็บอกเขาด้วยล่ะ ว่าไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ฉันอยู่ได้สบายดี ไม่ต้องมาเป็นห่วงฉันหรอกนะ แล้วก็ไปบอกเขาอีกอย่างด้วยล่ะ ฉันน่ะฝากไปบอกเขาด้วยว่าดูแลเมียให้ดีๆ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ของเขาหรอกนะ ฉันน่ะหาเงินใช้เองได้ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย แค่ดูแลเมียของตัวเองให้ดี แค่นี้ฉันก็พอใจแล้ว คนเป็นแม่น่ะจะขออะไรมากมาย
ไปกันเถอะอาชนะ แล้วแกจะต้องเสียใจ วันนี้แกต้องเสียใจแน่ๆสาวิตา
ตอนนี้ฉันไม่เสียใจหรือยังไงกัน ฉันจะเสียใจกว่านี้ได้ยังไงกันล่ะฮะถามจริง ฉันน่ะทำทุกอย่างเพื่อตัวฉันเอง แกน่ะต้องมากวนฉันด้วยหรือยังไง อยู่บ้านก็กวนอยู่ข้างนอกก็กวน จะเอาอะไรดีจ๊ะ
เออ ขอฟริตเตอร์กับขนมปังด้วยนะ
จัดไปเลยจ้ะนี่เอาไปเลยนะ
เออเท่าไหร่เหรอ
20ก็พอแล้ว
เรื่องแบบนี้มันสำคัญมากนะ มันเกี่ยวกับแม่กับทุกคน ลูกชายกับสะใภ้กลับ มา ปิดบังแม่กันแบบนี้ได้ยังไงกัน
ไม่แม่เราก็แค่
อะไรกันสาธิตอะไรฮะ สองคนกำลังเล่นกับชีวิตของตัวเอง แล้วไหนจะความรู้สึกของแม่อีกล่ะ แม่น่ะ อยากมีหลานมาตั้งนานแล้วนะ แม่บอกแกกี่ครั้งแล้วว่าแม่น่ะอยากมีหลานแต่แกไม่สงสารแม่เลยเหรอ แกไม่คิดจะบอกความจริงเลยใช่ไหมอ่ะทำไมล่ะสาธิต ทำไมกัน
แม่ เราจะบอกแม่แต่ว่าคือ
แต่อะไร แกคิดว่าแม่แกจะเสียใจสินะ มันเสียใจแน่สาธิต เสียใจแน่นอนแต่ก็คงจะไม่เท่านี้ถ้าแกบอกแม่ตั้งแต่แรกนะ แล้วเธอจะทำผิดอีกกี่ครั้งกันวาชาทำไมเธอไม่บอกความจริง ทำไมต้องไปโทษวาชาด้วยล่ะ ลูกชายแม่เองก็เกี่ยวข้องด้วย รวมหัวกันหลอกแม่แบบนี้ แกทำให้แม่เสียใจมากเลยนะสาธิต ทำไมต้องทำแบบนี้
ผมขอโทษจริงๆนะแม่
ไม่ แค่บอกว่าขอโทษมันยังไม่จบหรอกนะ วาชาก็ขอโทษ หลังจากที่ไปทำแท้งมา แล้วยังไง มันเกิดอะไรขึ้น วาชาก็ยังต้องชดใช้ความผิดที่เธอทำ แม่บอกไปแล้วอธิบายก็แล้วว่าเด็กน่ะเป็นของขวัญของพระเจ้าให้ยอมรับซะ แต่ไม่เลยไม่มีใครฟังแม่เลย วาชาน่ะ ทำตามใจของเธอเอง แล้วเป็นยังไงล่ะ ผลมันออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ต้องทรมานไปอีกตลอดชีวิต
แม่หยุดได้แล้ว มันผ่านไปแล้วนะแม่ แม่จะว่าวาชาไปมันก็แค่นั้นนะแม่
แล้วจะให้ทำยังไง แม่ไม่พอใจขนาดนี้ บอกมาสิ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้วาชาเป็นสาเหตุทั้งนั้น แกก็รู้ดีนี่ วาชานะ ทำลายความฝันของคนอื่น ก็เพราะตัวเอง และแบบนี้มันก็เป็นผล ของการคิดแบบไม่เห็นหัวใครเลยอยากจะมีงานอยากจะทำตามความฝัน ได้ทุกอย่างแล้วนี่แต่ผลที่ตามมาน่ะคืออะไร
แม่ผมยอมรับ แม่พูดถูกแต่ว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรื้อฟื้นเลยนะแม่ ทุกอย่างนะมันถูกกำหนดมาแล้ว
อย่าไปโทษโชคชะตาหรืออะไรเลยนะสาธิต อย่าเอาโชคชะตามาเป็นข้ออ้างเลย สิ่งที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นเพราะความหัวดื้อของวาชา
ก็ได้ ผมยอมรับ แต่ว่าแม่จะพูดรื้อฟื้นไปทำไมล่ะแม่ แล้วตอนนี้วาชาก็มีลูกไม่ได้แล้ว เราจะต้องใช้ชีวิตกับความจริง เราต้องยอมรับความจริงนะแม่ เราทำใจได้แล้ว แล้วแม่ก็ต้องทำใจเหมือนกันนะแม่ ต้องยอมรับให้ได้
ไม่มีทาง แม่จะทำใจไปทำไม แม่อยากจะมีหลานมันก็แค่นั้นเอง
แม่พูดอะไรนะ นี่มันบ้ามากเลยนะแม่ มันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
แม่ไม่อยากฟัง แม่อยากได้หลาน แม่อยากได้หลานมาก จะไปหาหมอดังไปต่างประเทศหรือว่าแต่งงานใหม่ก็ได้นะแม่อยากได้หลาน
แม่พูดอะไรนะ
แม่น่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ รักษาทิศ ฟังแม่นะ ทำอะไรก็ได้แต่แม่นะ แม่อยากมีหลาน เข้าใจไหม
ไวชู ลูกโกรธอาชนาเพราะว่าอาชนานะเห็นใจมาดูรีเหรอ ฟังนะ แม่เข้าใจลูกดีแม่เข้าใจที่ลูกโกรธนะ แต่ลูกไม่เชื่ออาชนาเหรอ พี่เขาเคยสนับสนุนคนชั่วหรือไงไม่นี่ ฟังนะอาชนาช่วยมาดูรีเพราะว่าศีลธรรมจ้ะ แค่นั้นเองนะ ดูมาดูรีด้วยความใจกว้างหน่อยสิ แล้วลูกก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกนะ มาดูรีไม่ใช่ต้นเหตุนะ ใช่แล้วมาดูรีนะอาจจะทำผิดไป ถ้ามาดูรีไม่ทนความโหดร้ายของดาเมศเรื่องมันคงไม่บานปลาย แต่ว่าฟังนะ ไม่มีใครอยากจะทรมานใจตัวเองหรอกนะลูกนะ มาดูรีก็ต้องเสียใจเหมือนกัน ที่ดาเมศมาแต่งงานกับลูก มาดูรีโดนนอกใจนะ มาดูรีเองก็กำลัง เจอเหตุการณ์เดียวกับลูก เราแค่พยายามจะทำให้ลูกหายเศร้านะ เหมือนที่เราพยายามที่จะเข้าใจมาดูรีมันก็ไม่ผิดเลยนะ
แม่คะ หนูน่ะไม่ได้บอกว่ามันผิดเลยนะคะ เพื่อมนุษยธรรมแล้ว หนูก็สงสารเธออยู่เหมือนกันเลยค่ะ แต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมตอนเห็นหน้าของมาดูรีแล้ว หนูควบคุมตัวเองไม่ได้เลย หนูน่ะ ยอมรับตรงๆเลยนะคะ ว่าไม่มีทางที่จะใจกว้างได้เท่าแม่หรอกค่ะ บอกมาสิคะแม่ ถ้ามาดูรีไม่รู้เรื่องจริงๆ หนูว่าเธอก็น่าสงสาร แต่ที่หนูเป็นแบบนี้น่ะ มาดูรีก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ จะให้หนูยอมได้ยังไงกันล่ะ ถูกไหม
ไวชูขอเข้าไปได้ไหม เข้ามาสิคะ สวัสดีค่ะ ฉันน่ะผ่านมาก็เลยจะมาหาหน่อยนะ สบายดีไหม เป็นยังไงบ้างไวชาลี
หนูสบายดีค่ะ
แม่น่ะพยายาม ที่จะตัดสายสัมพันธ์กับดาเมศ แต่ว่าแม่ทำไม่ได้นะ แม่คิดว่าเราลำบากทรมานใจมากเพราะลูกของแม่เอง ไวชาลี เชื่อแม่นะ แม่น่ะเสียใจกับเรื่องนี้จริงๆ แม่ไม่คิดเลยว่าเขาน่ะจะ ทำเรื่องแบบนี้ได้
แม่คะ ช่างมันเถอะค่ะ หนูเองก็อยากจะลืมมันไปซะ คิดซะว่าไม่เคยเกิดขึ้นก็แล้วกัน
ว่ากันตรงๆแม่ก็อยากให้ลูกทำแบบนั้น ลูกควรเดินหน้าต่อและลืมทุกอย่างซะ แต่ว่าจำเอาไว้นะลูกตัดสายสัมพันธ์กับดาเมศไม่ได้หมายความว่าเราจะขาดกัน แม่คิดว่าเราน่ะ จะรักกันมากขึ้นด้วย ลูกเป็นสะใภ้ของแม่มาก่อนตอนนี้ลูกเป็นลูกสาวแม่ แม่น่ะไม่ยุติธรรมกับลูกเลย แม่อยากจะไถ่บาป ฟังนะคิดถึงแม่เมื่อไร ลูกก็ไปหาแม่ได้ที่บ้านเลย ลูกยังเป็นลูกสาวแม่นะ
ได้เลยค่ะแม่ หนูไปหาอย่างแน่นอน หนูพูดจริงนะคะ ว่าหนูน่ะไม่ได้โกรธอะไรแม่เลย หนูน่ะยังคงให้ความเคารพแม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม หนูน่ะจะให้ลูกของหนู ห่างจากย่าของเขาได้ยังไงกันล่ะคะ มันไม่ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ
พี่คะ พี่ หนูน่ะคือว่า
วาชูกินน้ำไหม
ไม่ หนูไม่เอาหรอกนะ พี่ ที่จริง คือว่า
มีอะไรนะ ดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลย ถ้าจะขอโทษก็ขอโทษมาสิวาชู แกก็รู้ว่าพี่ไม่โกรธแกเลย พี่ไม่อยากโกรธเลยด้วยซ้ำไปนะ
พี่ ทำไมถึงทำแบบนี้กับหนูล่ะ ฟังนะ หนูรู้ว่าเราทะเลาะกันนะ แต่ว่าหนูก็ยังมาหาพี่ มาคุยกับพี่นะ พี่คะมันเป็นเรื่องด่วนนะพี่
นี่ฟังนะพี่ไม่อยากคุยเรื่องมาดุรี
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกพี่ หนูมีเรื่องอยากจะบอกพี่นะ
อะไรเหรอ มีอะไรวาชู ทุกอย่างปกติดีนะ
พี่คะ แม่ของสาธิตรู้ความจริงแล้วล่ะ รู้ว่าหนูไม่มีทางที่จะตั้งท้องได้อีกแล้ว
ตอนที่แม่ไปหาเพื่อนๆทุกคนก็ถามว่าทำไมอายุปูนนี้แล้วยังไม่มีหลานอีก
ลูกสะใภ้ของแม่มีลูกไม่ได้อีกต่อไปแล้ว หนูมีหลานให้แม่ไม่ได้แล้วค่ะ หนูกำลังรับโทษจากการที่หนูไปทำแท้ง หนูกำลังรับโทษจากพระเจ้า
แม่ต้องการหลาน แม่ต้องการหลาน ไม่ว่ายังไงนะจะไปหาหมอดังไปต่างประเทศไปปรึกษาใครหรือแต่งงานใหม่ก็ทำเลย
แม่
แม่สาธิตพูดแบบนั้นได้ยังไงกัน ไม่คิดถึงความรู้สึกของหนูเลย ถึงจะไม่ตั้งใจแต่ว่าการแต่งงานใหม่เนี่ยนะ พี่หนูทำผิดก็จริง หนูน่ะผิดเองนะคะ หนูผิดจริง พระเจ้าไม่ให้หนูแก้ตัว หรือว่ามีโอกาสครั้งที่สองเลย แต่ว่าครอบครัวหนูนะพูดแบบนั้นออกมา พูดออกมาได้ยังไง หนูจะทำใจได้ยังไง
นี่ฟังนะวาชูอย่าร้องเลยนะพี่คิดว่าป้าปาบนาน่ะไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ อาจจะโกรธมากก็เลยพูดแบบนั้นออกมานะ
ไม่พี่
พี่จะคุยกับป้าบาฟนาเองอย่าร้องเลยนะพี่ขอละ
วาดาพาบจ้าวาดาพาบ7 รูปี สดสดร้อนๆเลยนะจ๊ะ
อากิจรู้ไหมว่านายต้องทำอะไร ได้ นี่ฟังนะมีคนเข้ามาสองคนน่ะ ไม่ มันไม่พอทั้งสองคนยังไม่กินอะไรมาใช่ไหม เอาเถอะไปหาอะไรกินกันก่อนเถอะไม่นี่ฟังนะไปซื้ออะไรมาเผื่อฉันด้วยนะโอเคไหม แต่ว่ามาน้องไปเถอะนะไปเถอะ โอเคไปสิ ไปชิบูไป
ชิบูไป
สวัสดีแม่
อ้าวสบายดีไหม
สบายดีแม่ล่ะ
อ๋อสบายดี
แม่ดีนะที่แม่มาเปิดร้านแบบนี้
อ่า ใช่ใช่
ตอนนี้เราจะได้กินอาหารดีๆในตลาดนี้บ้างแล้ว
โอ้ใช่
อืม
ไม่ต้องไปกินที่ไหนไกลด้วยนะใช่ไหมล่ะแม่
ยิ่งพูดก็ยิ่งถูก อืม
แม่เราขอฟิตเตอร์กับขนมปังหน่อยแล้วก็วาดาพับ
อืม วาดาพาบใช่ไหม
ใช่เอาด้วย
ใส่ชัตนีไหม
เอาสิเอา
เอาพริกด้วยหรือเปล่าล่ะ
อร่อยมากเลย
นี่ถ้าจะกินให้อร่อยน่ะมันต้องกินอีกแบบหนึ่ง
อืม
เป็นไงล่ะที่แนะนำน่ะอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เออแจ่มเลยใช่ไหมล่ะ
อร่อยมากๆเลยเอางี้นะฟิตเตอร์จานหนึ่งวาดาพับแล้วก็ขนมปังขอกลับบ้านด้วยนะแม่
เออ ดีดีดี อ๋อแค่นี้เองเหรอเอาไปอีกสิ
อร่อยไหมอร่อยมาก
อันนี้ป้าขอวาดาภาพหน่อย
เท่าไหร่ดีล่ะ
เอา3 อันนะ
ได้เลย
เอา 10 อันดีกว่าเอากลับบ้านด้วย
ได้ใส่ชัตนีไหม
ใส่ด้วยใส่ด้วย ป้าแล้วป้าเปิดร้านถึงกี่โมงเหรอ
ฉันจะเปิดตอนไหนก็ได้ตามใจฉันน่ะ
โอ้ไม่ป้าฟังนะนี่มันอร่อยมากเลยใช่ป้าพรุ่งนี้เราจะไปแข่งคริกเก็ตกันนะจะพามาที่นี่ทั้งทีมเลย
ชอบงั้นเหรอ อ่า อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋องั้นก็พามาสิ แต่ว่าจะกินแล้วนะก็จ่ายเงินมาก่อนแหม จะกินแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ได้ยังไงกันล่ะฮะ
ขอละป้าขออีกได้ไหมขออีก
นี่จะไปหรือว่าจะมากวนฉันแบบนี้เรื่อยๆกันแน่เนี่ย
มีอะไรเนี่ย ฉันว่าคนก็แค่เยอะไป ป้าก็เลยโกรธ
จะไม่ไปสินะไม่ต้องไปฉันไปเองก็ได้
ป้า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 ขอละป้า
เออ ฉันแค่ขายอาหารเช้าเพื่อข่าวเวลาแค่นั้นคนกลับมาเริ่มว่าฉันเป็นร้านอาหารเช้าคนพวกนี้มันอะไรกันเนี่ยคิดไปเองเรื่อยเปื่อยเลยมโนเองน่าเบื่อ